สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ ช่วงนี้ผมเป็นคนสุรินทร์เนาะ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการอพยพของพี่น้อง ไปอยู่ในศูนย์อพยพต่างๆใช่ไหม ปัญหาที่ตามมาคือปัญหาเรื่องยุงนะครับ บางคนบางท่านอาจจะหาอุปกรณ์ในการจุดยากันยุง หรือว่า หาเครื่องมือในการไล่ยุงก็ไม่ได้นะครับ วันนี้จะมาแจกวิธีการนะครับไล่ยุงแบบง่ายๆเนาะ ใช้ของใช้ในครัวเรือนทำง่ายๆทำไว้ใช้ตอนนี้เลยก็ได้นะครับ มาดูกันว่าทำอย่างไร อันดับแรกนะครับเพื่อนๆไปเอาตัวนี้มาเลยนี่ ต้องมีแจกแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ควบคู่กัน แต่กับตัวนี้นะครับ ใครมี ก็ใช้ไม่มีก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นน้ำส้มสายชูเนาะจะเป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพของตัวไล่ยุงของเรานะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย ผมจะใช้เป็นตัวนี้ ผงซักฟอก ยิ่งช่วงนี้นะถ้าใครไปอยู่ในศูนย์อพยพด้วยนะครับทำสูตรนี้เลย ยุงไม่มีใกล้แน่นอนนะครับ ระยะเวลา 4-5 วันได้สบายๆ ใช้ผงซักฟอกอยู่ที่1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ไปอย่างนี้ ต่อไปให้ไปเอาเป็นสบู่มา นี่ สบู่ก็ทำการขูดเอาก็ได้ หรือว่าจะใครเป็นละลายเอาเฉพาะน้ำก็ได้นะครับ ผมใช้วิธีการขูดนะ ยิ่งทำเข้มข้นก็ยิ่งยืดอายุของการไล่ยุงของเราได้นานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ต่อไป ให้เพื่อนนำน้ำเปล่ามา ละลาย ทำไว้ฉีดก็ได้หรือว่าจะทำไว้ตั้งวางก็ได้ แบบนี้นะครับ ต่อไปถ้าใครมีเป็น น้ำส้มสายชูนะ ใส่ลงไปด้วย สัก 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกลิ่น ตัวน้ำส้มสายชูมันจะช่วยกระจายกลิ่นได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ใส่ลงไป เดี๋ยวคนสักพักหนึ่งรอให้ตัวสบู่ของเราเริ่มละลายก่อน ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ตอนนี้ตัวสบู่ของเราก็เริ่มละลายแล้วนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับเผื่อใครไม่อยากจะใช้เป็นสิ่งของที่จะนำไปใช้ต่อหรือว่าจะใส่เป็น จะใช้เป็นนำไปรับประทานนะครับให้เพื่อนๆใช้เป็นขวดน้ำแบบนี้ ทำการตัดไปเลย เอานิดเดียวพอนะครับ เอานิดเดียว วิธีการนี้เราจะนำไปตั้งวางนะ แบบนี้นะครับ นำตัวน้ำยาของเรา คนละลายแล้วก็ตักใส่เข้าไปเลย เหมาะมากนะครับกับสถานการณ์ในช่วงนี้เนาะหรือว่าใครจะอยู่ในสวนยางกรีดยางอยู่อย่างเงี้ย เวลานอนเวลานั่งพักเหนื่อย อยากจะหาอุปกรณ์ตัวช่วยในการไล่ยุงนะครับ ทำวิธีการนี้เนาะไปตั้งวางตามบริเวณหน้าบ้านของเราก็ได้ป้องกันยุงเข้าบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับ หรือว่าถ้าใครต้องการที่จะนำไปฉีดพ่น บริเวณตามบ้านนะครับ ให้ทำวิธีการนี้นะ นำตัวน้ำยาของเราแบบนี้นะครับ มาทำการกรอง ผมจะเทกรองไปเลยนะ กรองเฉพาะน้ำนะครับ สูตรนี้เข้มข้นมาก แล้วก็ทำ ไล่ยุงได้ดีมากๆนะครับ นี่กรองไปเลย แบบนี้ ได้ตัวน้ำยาของเรามาแล้ว นำตัวน้ำยาของเราไปหาสเปรย์ฟอกกี้มานะครับ แบบนี้ เทใส่ลงไปเลย นี่ สูตรนี้เข้มข้นมากนะครับไล่ยุงไล่แมลงสาบจิ้งจกตุ๊กแก ได้เป็นอย่างดีนะครับฉีดพ่นตามกองไม้ตามบริเวณขอบบ้าน ข้างๆบ้านมีกองไม้มีเศษอิฐบล็อกกองอยู่ป้องกันงูป้องกันสัตว์มีพิษมาอยู่ขอทำการนำตัวนี้ไปฉีดพ่นได้เลยนะครับบริเวณทางเข้าบ้านเนาะเปิดประตูไว้อย่างนี้นะครับยุงจะเข้าบ้านใช่ไหมนำตัวน้ำยาของเราเนี่ย วางไปเลย นี่วางไว้อย่างนี้เลยนะครับกลิ่นของเขาจะค่อยๆกระจายทั่วบริเวณในบ้านของเราหรือบริเวณในกระถางของเราเนาะเผื่ออาจจะมีเป็นพวก แมลงสาบพวกตะขาบอย่างเงี้ยมาอยู่ใต้กระถางทำการนำน้ำยาของเราตัวนี้ การฉีดพ่นไปเลย อีกอย่างหนึ่งมันยังช่วยในการไล่แมลงได้ด้วยนะ เนี่ย ฉีดลงกระถางอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยได้ผลดีมากๆอ๋อวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในกลุ่มสมาชิกของเรานะครับช่วงเวลานี้ช่วงเวลาของการอพยพของอย่างที่ผมบอกนะช่วงของจังหวัดสุรินทร์นะครับมีการอพยพอาจจะไปนอนรวมกันกองกันเยอะเนาะแล้วก็จะเกิดปัญหาเรื่องของยุงตามมานะครับ นำวิธีการที่ผมแบบนี้ไปลองใช้ดู ได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังในกลุ่มของพวกเรานะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมแชร์ไปละแชร์ไปให้กับเพื่อนๆของเราที่ยังไม่รู้วิธีการทำมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหม แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ